สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมแบบถูกๆกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมก็เลยแนะนำร้าน Easycard นะครับผมสะดวกปลอดภัยบริการดีแน่นอนนะครับผมก็จะมีแพ็คตามที่ผมขึ้นมาให้หมดเลยนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนะครับสแกนบาร์โค้ดนะครับผมที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลย หรืออาจจะไปกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมที่ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปกดได้นะครับซึ่งถูกกว่าเติมเองแน่นอนและมีทุกแพ็คในเกมนี้นะครับผม กราบสวีดัสสวีไออะไรวะเนี่ยลิ้นพันไปหมดแล้ว <laughs> โอเควันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับผมโอ้ยลิ้นเป็นอะไรวะวันนี้พูดไม่เข้าใจรักเรื่องโอเควันนี้นะครับเราก็จะมาทำตามคำขอนะครับผมมาหาวิธีนะครับผมแล้วก็มาบอกวิธีนะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวละคร SSR เนี่ยมีวิธีไหนบ้างละกันนะครับผมเราก็จะรวบรวมมาทั้งหมดเลยละกันนะครับผมเริ่มเลยละกันคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะฮะเริ่มที่อย่างแรกครับผมคือการสุ่มนั่นแหละอันนี้ก็เป็นการสุ่มอยู่แล้วปกติของทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสุ่มใช้ใบทองนะครับหรือว่าใบสีฟ้านะครับรวมถึงแต้มมิตรภาพนะครับผมรวมถึงตั๋วแดงก็ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะฮะปกติอยู่แล้วอย่างที่2เนี่ยคือการใช้แต้มแรกนะครับผมซึ่งแต้มแรกตรงนี้ 1,000 แต้มนะครับผมก็สามารถแลกรับตัวละคร SR ถึง SSR ได้นั่นเองนะครับผมก็ต้องแล้วแต่ดวงเพื่อนๆนะครับแต่ตรงนี้จะกดได้ก็ต่อเมื่อนะครับผมทุกคนเป็น VIP ที่ 3 เท่านั้นนะครับและอย่างต่อไปนะครับผมที่ทุกคนสามารถเอาตัวละครได้คือตรงนี้เลยครับผมตรงนี้ก็สามารถแลกตัวละครได้แต่เพื่อนๆต้องเป็น VIP 5 ก่อนเท่านั้นนะครับผมถึงจะสามารถแลกได้นะครับต่อไปเราพูดถึงสายฟรีกันบ้างสายฟรีนะครับผมก็ไม่ต้องเสียใจไปก็ตรงนี้ครับผมเราสามารถ turn ตัวละครได้นะครับซึ่งตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆอยู่ตรงกลางสุดนะครับกดเข้ามาเลยตรงนี้นะครับผมมันก็จะสามารถนะครับผมเอาใบตรงที่เราสุ่มมาทั้งหมดเนี่ยมาแลกตัวละครได้นะครับผมถ้าใครดวงดีๆหน่อยก็จะมีออกตัวละคร SSR ด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งสมมุติถ้าเราไม่ถูกใจตัวละครที่เราแลกมาแล้วกดยกเลิกได้ครับผมแล้วก็สุ่มใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะออกตัวละคร SSR ก็ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมได้แล้วครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเซนอิสึร่าง SSR แค่นั้นเลยครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันนะครับผมว่าตรงนี้สามารถแลกตัวละคร SSR ได้สำหรับสายฟรีแล้วกันนะครับอย่างต่อไปนะครับทุกๆการสุ่ม1ครั้งเนี่ยผมจะได้แต้มเนี่ยผม1แต้มนะครับซึ่งถ้าเราเก็บครบนะครับ40แต้มจะสามารถแลกรับตัวละครได้และถ้าเราเก็บครบนะครับ50แต้มนะครับก็สามารถแลกตัวละครอสูรได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุ้มมากๆเลยละกันนะครับผมนี่แค่หน้าฟังก์ชันเดียวนะครับผมได้ไปตั้งหลายอย่างเลยนะฮะโอ้โหเยอะมากๆต่อไปเนี่ยผมอย่างที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมาดูซิตรงนี้เลยครับผมวงล้อนะครับผมแนะนำว่าเป็นสีทองนะครับเพื่อนๆนะครับเก็บให้ครบ70อันนะครับผมแล้วก็จะได้การันตีตัวละครตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีออกตัวละคร SSR ด้วยนะครับส่วนตัวสำหรับผมนะฮะให้เพื่อนๆนะครับผมดองไปเรื่อยๆก่อนก็ดีนะครับเพื่ออะไรเพื่อตัวละครในอนาคตเนี่ยมันจะเข้ามาในตู้นี้นะครับอย่างเช่นเนสโกะร่างอสูรนะครับมันก็จะเข้ามาเพราะว่าตอนนี้ SSR ที่มันมีอยู่ในตู้เนี่ยมันก็ยังมีตัวอ่อนๆนะครับยังไม่ค่อยเก่งมากซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีออกตัวละครอสูรด้วยนะครับผมก็เลยแนะนำว่าให้เพื่อนๆเก็บตรงนี้ให้ครบ70อันจะดีมากๆเพื่อจะได้การันตีนะครับแต่ถ้าใครดวงดีๆ10ครั้งก็ออกก็กดได้เลยครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับตรงนี้ก็สามารถได้รับตัวละคร SSR ได้เหมือนกันนะครับผมอย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูละกันตอนนี้ยังไม่มา นี่ครับผมขึ้นรูปไปดูแล้วนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะเป็นกล่องสมบัตินะครับผมให้เพื่อนๆได้สุ่มกันนะครับมันจะมาทุกๆสัปดาห์แหละพูดตรงๆเลยนะกันนะครับซึ่งกุญแจเนี่ยผมสามารถดองได้นะครับผมในทุกๆกิจกรรมนะครับผมก็แนะนำไว้ทุกเพื่อนๆนะครับดองให้ครบ 40 ดอกนะครับเพื่ออะไรเพื่อนๆเนี่ยผมจะสามารถได้รับตัวละคร SSR แบบเลือกด้วยครับผมต้องย้ำว่าแบบเลือกนะครับและก็มีแทบทุกตัวในเกมนะครับและไอใบเลือกนะครับผมสามารถดองได้ด้วยนะครับผมซึ่งตัวละครใหม่ๆมาก็สามารถเข้าใบเลือกได้หมดเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันดีตรงนี้นะครับผมสำหรับใบเลือกนะครับก็แนะนำว่าให้ดองไว้ละกันนะครับผมอย่างต่อไปผมคือการใช้แต้มแต่ละโหมดนะครับซึ่งการใช้แต้มแต่ละโหมดคือยังไงนะครับผมสำหรับผมเลยนะครับก็นี่เลยนะครับก็จะแลกกี่ยูอยู่แล้วที่ผมเคยทำคลิปไปองุ่นตรงนี้นะครับ2วันเล่นได้1ครั้งนะครับอย่างต่อไปตรงนี้นะครับคือแต้ม arena นะครับผมซึ่งแต้ม arena ตรงนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยแลกตัวละครอยู่แล้วแลกแต่ใบแดงนะครับผมแต่ตรงนี้ก็สามารถแลกตัวละครได้นะครับตรงนี้ไม่มี SSR นะครับผมเราก็ข้ามไปเลยอย่างต่อไปนะผมตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นแต้ม arena 2ทีเหมือนกันนะครับผมก็สามารถแลกตัวละครเอ็นมุได้เหมือนกันนะครับผมเก่งมากๆเลยนะครับและตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นแต้มสำหรับต่อสู้ข้ามเซิร์ฟละกันนะครับซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่าตัวละครก็เก่งทุกตัวอยู่แล้วและรวมถึงนะครับผมได้กรอบด้วยนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น arena เหมือนกันนะครับผมแต่เป็น arena ข้ามเซิร์ฟนะครับผมเหมือนอีกคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะ arena ข้ามเซิร์ฟเยอะมากๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีอาคาสะด้วยนะครับแต่ก็ต้องรอกันหน่อยนะครับมันนานพอสมควรกว่าจะมานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการหาเหมือนกันนะครับผมสำหรับแต้มนะครับและอย่างต่อไปเลยใบไม้ครับผมต้องมีคนถามผมมาเยอะมากพี่ครับใบไม้หายังไงหายังไงนะครับผมใบไม้เนี่ยผมจะมี2แบบก็คือกิจกรรมนะครับผมเหมือนกับเพื่อนเกมเปิดแรกๆอ่ะก็จะมีกิจกรรมให้ทำใช่ไหมทำภารกิจหนึ่งได้1แต้มถ้าเพื่อนๆเก็บครบ20แต้มก็จะได้ใบไม้5ใบถ้าเพื่อนๆเก็บครบ40แต้มเพื่อนๆก็จะได้ใบไม้10ใบอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็จะวนมาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้แคปหน้าจอไว้ต้องกราบขอโทษด้วยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับแต่มันก็คล้ายๆกับกิจกรรมที่เปิดใหม่เนี่ยเซิร์ฟเปิดใหม่แหละแค่เปลี่ยนไอของข้างล่างเป็นใบไม้เฉยๆนะครับโอเคและอย่างที่2วิธีการหาใบไม้คือการที่เราได้ผมสุ่มได้ตัวละคร5ดาวนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้ผมคือตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยซึ่งตรงนี้นะครับผมคือการที่เราสุ่มได้ตัวละคร5ดาวนะครับซึ่งมันก็จะเป็นของที่เราจะต้องได้อยู่แล้วนี่ผมเป็นแบบว่าการันตีอยู่แล้วคือสมมุตินะครับเราได้ตัวละคร SSR นะครับผมหรือว่าตัวละคร SR 5 ดาวไปแล้ว120 ตัวเพื่อนๆก็จะได้ใบไม้15 ใบอะไรประมาณนั้นและของรางวัลสุดท้ายคือโคตรดีนะครับผมคือ260ตัวละครนะครับเพื่อนๆจะสามารถได้รับกุญแจ10 ดอกใบไม้30 ใบแล้วก็ตัวละคร SSR แบบเลือกซึ่งมีทุกตัวจริงๆนะครับผมดูดิยกเว้นตัวละครอสูรนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้จะไม่มีอสูรนะครับผมก็แนะนำว่าเอาโทเค็นนะครับไปแลกอสูรดีกว่าแล้วก็แนะนำนะครับเอาใบเลือกมาแลกตัวละครมนุษย์ละกันหรือว่าเสาหลักละกันนะครับผมโอเคนี่ประมาณนี้ละกันนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นวิธีการฟาร์มใบไม้ได้ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีเวลากิจกรรมประมาณ1เดือนแหละถ้าจำไม่ผิดนะครับผมน่าจะมี1เดือนหรือครึ่งเดือนนี่แหละผมก็เลยแนะนำว่าเพื่อนๆดองใบเยอะๆก่อนละกันแล้วค่อยมาทำนะครับเพราะว่ามันมีตั้ง3เฟสเลยนะครับผมก็บอกเลยว่ามันแน่นอนกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่าใครมีของเยอะๆหรือว่าเติมหนักๆคุ้มแน่นอนมากๆนะครับผมก็ต้องรอกันหน่อยสำหรับเรื่องใบไม้ละกันนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะวนมาให้เรื่อยๆนะครับโอเค และขออนุญาตแทรกนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมที่จะสามารถหาตัวละครได้ก็มีนะครับก็คือกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับซึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละนะครับผมเอาของมาแลกเอาตัวละครมาแลกนะครับผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ในอนาคตนะครับมีกรอบให้ด้วยยัดเข้โคตรดี ผมบอกเลยว่าตื่นเต้นกับตัวละครที่มันได้นะครับผมก็น่าจะเป็นกรอบนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอกันต่อไปนะครับของเซิร์ฟจีนมานานมากประมาณเกือบปีแล้ว แต่ Server Global อาจจะไม่ถึงหรอกนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือค่าความสนิทนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ้าได้ตัวละครยังไง อย่างเช่นนะครับเพื่อนๆอยากได้ตัวละครกิยูเสาหลักนะครับเพื่อนๆต้องมีตัวละครมันก่อน และเพื่อนๆกดเข้ามาดูที่ตรงนี้ครับผมกล่องนี้นะครับเห็นไหมมันก็จะมีบอกนะครับว่าได้เพชรตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ครับผมสามารถได้รับตัวเศษตัวละครได้ด้วย ซึ่งถ้าเราอัพมาถึงเลเวล9นะครับเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆจะได้ 30 เศษแล้วก็อีก20 เศษก็เป็น 50 เศษพอดีเท่ากับว่าได้ 1 ตัวละครไปฟรีๆเลยละกันนะครับผมก็บอกเลยว่าตรงนี้ก็เป็นสามารถหาตัวละครที่เราอยากได้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวละครตัวไหนเพื่อนๆต้องมีตัวละครตัวนั้นก่อนนะครับอย่างเช่นผมอยากได้เกียโกะเนี่ยผมก็ต้องมาอัพเกียโกะนะครับผมให้ถึงนะครับผมเห็นไหมมันก็จะแจกตัวละครเกียโกะให้ผมแบบฟรีๆเลยละกันนะครับซึ่งก็นี่จะเป็นทั้งหมดแล้วแหละที่ผมรวบรวมมาสำหรับวิธีการหาตัวละคร SSR แล้วกันนะครับผมซึ่งก็หาได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆมีวิธีหาตรงอื่นอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดให้ละกันเพราะบางอันผมอาจจะตกหล่นไปก็ต้องกราบขอโทษจริงๆโอเคแล้วเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอวันนี้มีเพียงนี้แหละนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.